มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปครับ ประเด็นร้อนต่อไปยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาวบ้านอยู่นะครับวันนี้อยากจะนำเสนอเรื่องราวที่สบายๆครับจากเรื่องราวของ 3D เหงื่อดก ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาอีกที่หนึ่งเป็นงานศิลปะเหมือนกันแต่ว่าสร้างความฮือฮาครับ เป็นอย่างมากทีเดียวครับ เรียกว่ากระแสนี่คือฮือฮาจริงๆครับ นะฮะที่เห็นนี่คือไม่ใช่เห็ดโคนนะครับแต่นี่คือ <laughs> งานศิลปะเหมือนกันนะฮะ เป็นทุ่งกระเจียวครับไม่ใช่ดอกกระเจียวด้วยนะฮะเป็นทุ่งกระเจียวครับ <laughs> ครับ และก็มีการถ่ายออกเซลฟี่มีการเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับแต่ว่าสร้างความอึดอัดหาวเรอให้แก่ทางด้านจังหวัดเป็นอย่างมากครับก็เลยมีการไปร้องขอว่าเอ๊ะมันจะเหมาะสมไหมนะครับทางด้านวัฒนธรรมจังหวัดครับก็เลยขอไปตรวจทุ่งกระเจียวที่ขอนแก่นมองว่าไม่เหมาะสมครับแต่ว่าการจัดวางนี่ดีมากครับและควรก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะนี่เป็นจากทางด้านสำนักข่าวเนชั่นครับ สำนักข่าวเนชั่นบอกว่าไม่เหมาะสมวัฒนธรรมขอนแก่นลุยตรวจสอบทุ่งกระเจี๊ยวยักษ์ครับหลังเป็นข่าวฮือฮาสั่งแก้ไขข้อความไม่เหมาะสมครับหวั่นประชาชนเข้าใจผิดขณะที่เจ้าของสวนพร้อมแก้ไขยืนยันสวนไตรเทพยังคงเปิดจัดแสดงทุกส่วนตามปกตินะครับแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนข้อความประชาสัมพันธ์บ้างเพื่อความเหมาะสมครับ โดยทางด้านสำนักข่าวเนชั่นนะครับก็มีการรายงานข่าวอย่างนี้ครับพี่น้องครับบอกว่าหลังจากที่กลายเป็นกระแสข่าวฮือฮาที่นักท่องเที่ยวไปถ่ายภาพในทุ่งกระเจี๊ยวยักษ์นะครับ ก็คือทุ่งเจ้าโลกนั่นแหละครับที่เห็นนี่ไม่ใช่เห็ดโคนนะครับที่เห็น ชูช่ออยู่นี่ครับผม <laughs> ไม่ใช่เห็ดโคนนะฮะอันนี้กระเจียวเลยครับผม หนึ่งเดียวในโลกครับกลายอยู่ในภายในสวนไตรเทพอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นล่าสุดนะฮะทางด้านนางนภศรพระยาลอผู้ในการกลุ่มยุทธศาสตร์และก็เฝ้าระวังทางวัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นพร้อมกับเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจสอบสวนไตรเทพโดยเฉพาะทุ่งกระเจียวยักษ์ลาโฮเน่ครับในอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นหลังจากเป็นข่าวดังทางด้านโซเชียลครับที่อาจจะเป็นประเด็นที่ไม่เหมาะสมโดยได้พบกับนายไตรเทพสหขันธ์เจ้าของสวนพร้อมสอบถามแนวคิดและก็ที่มาของสิ่งก่อสร้างภายในสวนแห่งนี้ครับก็คือสวนไตรเทพนะครับนี่ฮะชื่อเขาเนี่ยสวนไตรเทพครับ แล้วก็มีทุ่งกระเจียวยักษ์ด้วยครับนี่ฮะสวนไตรเทพนะครับ และเจ้าของสวนนี้ก็คือนายไตรเทพสหขันธ์ครับ โดยทางด้านนายไตรเทพก็บอกว่าแนวความคิดทั้งหมดนี้เกิดจากจินตนาการของนายไตรเทพเองครับเพื่อให้ที่นี่ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แตกต่างไปจากที่อื่นเขาเรียกว่าสร้างใช้ยุทธศาสตร์ของไมเคิลอีพอร์เตอร์ครับนั่นคือ differentiation ผลิตภัณฑ์ที่มีความต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นครับจึงได้ออกแบบและก็สร้างโซนเป็นเรื่องราวต่างๆอย่างเช่นโซนผู้พิทักษ์ โซนมอนสเตอร์โซนค้อนเทพเจ้าโซนบาวบัฟฟี่ที่มีทั้งรูปปั้นเป็นมนุษย์หินมนุษย์ไม้สัตว์ประหลาดและก็ พวกนักรบต่างๆครับ ส่วนทุ่งกระเจียวยักษ์นี่ซึ่งตกเป็นข่าวอยู่ในโซนของกระเจียว เขาเรียกว่ากระเจียวลาโฮเน่ครับซึ่งก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เทพเจ้าที่สร้างขึ้นมาครับ มีความผิดเพราะว่าปล้นพลังชีวิตของคนอื่นและก็เที่ยวกระทำชำเราไปทั่วทางด้านเทพเจ้าจึงเสกให้ อวัยวะเพศของลาโฮเน่นี้ตั้งประจานอยู่เต็มลานมากมายครับพร้อมยังมีความเชื่อว่าหากใครกอดกระเจียว ลาโฮเน่ขนาดใดก็จะได้คู่ครอง ที่มีอวัยวะเพศขนาดนั้นเหมือนกันครับโอ้เรียก <laughs> ขนาดนั้นเลยนะครับสงสัยบางคนนี่แห่ไปกอดตัว <laughs> Double X แน่เลยแบบนี้ครับนี่เป็นความเชื่อนะหากใครกอดกระเจียว ลาโฮเน่ขนาดใดนะครับจะได้คู่ครองขนาดนั้นครับนี่ไปดูฮะมีหลายขนาดให้คุณเลือกครับนี่ฮะ เป็นทุ่งกระเจียวยักษ์ครับนะฮะมีหลายขนาดจะกอดชอบกอดแบบไหนทั้งใหญ่ทั้งยาวหรือว่าใหญ่แต่สั้นหรือว่าเล็กแต่ยาวแบบนี้ครับมีให้เลือกหลายขนาดหลายไซส์ครับ ถ้าเผื่อชอบแบบไหนก็เลือกกอดแบบนั้นครับ ทางด้านท่านผู้ในการศูนย์ท่านผู้ในการกลุ่มยุทธศาสตร์และก็เฝ้าระวังทางวัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นก็ขอให้เจ้าของสวนคือคุณไตรเทพนี่ครับไปปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์และก็การนำเสนอเพื่อให้เกิดความเหมาะสมและก็ไม่ผิดต่อวัฒนธรรมที่ดีงามของสังคมไทยโดยเฉพาะข้อความที่บอกว่านะครับหากใครกอดกระเจียว ลาโฮเน่ขนาดเท่าใดจะได้คู่ครองขนาดนั้นครับให้ตัดออกไปเพราะว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเข้าใจผิดครับ ส่วนรูปปั้นทุ่งกระเจียวก็ยังสามารถที่จะจัดแสดงได้ตามปกติ มีหลายไซส์หลายขนาดนี้จัดได้ตามปกติเพราะว่าสิ่งก่อสร้างทั้งหมดในสวนนั้นมาจากจินตนาการนะครับนี่ท่านผอ.กลุ่มยุทธศาสตร์นะครับของสำนักงานวัฒนธรรมท่านนี้ครับก็ขอแค่นี้แหละนะครับดูแล้วก็แม่ อยากจะไปกอดเหลือเกินนะครับนี่ฮะที่อยู่ด้านข้างนะครับเพื่อจะได้มีคู่ครองขนาดนี้บ้างนะครับผม ปั้นเสมือนเชียวนะครับขาดเพียงแค่หำเท่านั้นเองครับ <laughs> ครับ ในขณะที่ทางด้านนายไตรเทพสหขานครับเจ้าของสวนไตรเทพก็บอกว่าสิ่งก่อสร้างภายในสวนทั้งหมดครับเกิดจากจินตนาการล้วนๆครับ ทั้งจากตัวการ์ตูนรูปปั้นเทพเจ้าค้อนขนาดใหญ่และก็ตัวมอนสเตอร์ครับโดยไม่ได้ซ้ำแบบใครส่วนทุ่งกระเจียวยักษ์ก็มาจากแนวคิดที่จะสื่อสารให้ประชาชนเห็นว่าคนที่ทำผิดจะถูกทำโทษด้วยการตัดชิ้นส่วนเพื่อประจานความชั่วร้ายครับเป็นคติสอนใจไม่ให้คนทำผิดในกามครับส่วนข้อความที่ทางวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นระบุว่าไม่เหมาะสมก็จะให้แก้ไขนั้นครับตนเองก็พร้อมที่จะดำเนินการทันทีเพื่อไม่ให้กระทบภาพลักษณ์เรื่องราวของการท่องเที่ยวของจังหวัดโดยยืนยันสวนไตรเทพยังคงเปิดจัดแสดงทุกส่วนตามปกติครับนักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเวลา 18 นาฬิกานะครับ มีหลายส่วนด้วยกันนะฮะนี่ก็เป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นการถ่ายภาพคู่กับสัตว์ คล้ายๆกับเป็นค้างคาวคล้ายๆกับเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ นี่เขาก็เปิดให้เที่ยวแล้วนะครับอ้าวถ้าเผื่อใครสนใจนะครับไปได้เลยครับ ในขณะที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังสวนไตรเทพต่างก็ชื่นชอบในแนวคิดของการจัดสร้างสวนที่ไม่ซ้ำแบบใครครับแล้วก็ยังมีการจัดวาง ส่วน มีการจัดวาง การจัดแสดงของสวนนี่ได้อย่างลงตัวครับแล้วก็ร่มเย็นไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่แล้วก็มีสปริงเกอร์พ่นละอองน้ำแล้วก็มีการติด อยู่ติดกับลำน้ำพองนะครับทำให้อากาศเย็นสดชื่นตลอดวันครับ ส่วนประเด็นเรื่องของทุ่งกระเจี๊ยวยักษ์นั้นตนมองว่าเป็นเรื่องของงานศิลปะครับมากกว่าที่จะมองเฉพาะเรื่องเพศเท่านั้นครับนี่นักท่องเที่ยวให้ความเห็นเป็นอย่างนี้ครับ ก็ต้องขอบคุณทางด้านคุณพรพันธ์เพชรแสนนะครับทางด้านผู้สื่อข่าวของเนชั่นครับที่นำเสนอข่าวนี้ครับ ต่อเนื่องจากทางด้านงาน 3D อำเภอสารภีจังหวัดขอนแก่น จังหวัดเชียงใหม่ครับขอนแก่นก็มีดีเช่นเดียวกันนะฮะทุ่งกระเจี๊ยวยักษ์ครับไม่ใช่ทุ่งดอกกระเจียวนะอันนี้ทุ่งกระเจี๊ยวยักษ์ครับในสวนไตรเทพครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่ทำงานมาแล้วก็เกษียณนะครับแล้วก็อยากจะกลับมาอยู่ที่อุบลเรานะครับเพราะว่า อยากอยู่ในตัวเมืองที่ไปมาสะดวกนะครับอยากจะเลือกบ้านที่สวยงามและก็ราคาเข้าถึงได้ง่ายและก็อยู่ในทำเลที่เหมาะสมไปที่นี่ครับทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารนะครับด้านหลังมีห้องซักล้าง ด้านหน้าก็มีลานจอดรถถึง2คันด้วยกันครับ เป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ชั้นเดียวนะครับแต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังครับและก็รวมทั้งวงกบประตูใช้ไม้แคนนะครับ มีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกัน3ปีระบบสายฟ้าร้อยท่อทั้งหลังพื้นบ้านใช้แกรนิโตติดตั้งถังบำบัดและก็ใช้เหล็กบลสตราช้างสุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างครับแล้วก็ภายในโครงการนะครับยังมีสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพด้วยซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นและก็ติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพถ้าเผื่อใครอยากจะเข้าไปดูความคืบหน้าของโครงการนะครับว่าโครงการนี้มีความก้าวหน้าไปกี่มากน้อยนะครับติดต่อหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 045314469 เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่อีซูซุตามปักภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับแรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดและก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดครับเรื่องราวของประหยัดนี้ Isuzu ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับแต่ว่าอันนี้คือทั้งประหยัดและก็แรงจัดด้วยครับลองคิดดูว่าตัว 3.0 ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตรส่วนตัวเครื่องยนต์ 1.9 ให้แรงม้า 150 แรงม้าครับตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรครับมีทั้ง กระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูง แล้วก็ กระบะ4ประตูยกสูงสไตล์เขาเรียกว่าเหมือนออฟโรดเลยครับเขาเรียกว่ารุ่น Highlander ครับ แล้วก็จะมีตัวออฟโรดรุ่น V-Cross ด้วยรวมทั้งรถอเนกประสงค์ MPV ครับ All New Mu X ครับแล้วล่าสุดนี้ Isuzu เขาได้มีการปรับโฉมอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าเป็น Minor Change ครับนั่นคือเปลี่ยนแปลงภายนอกภายในใหม่นะครับกระจังหน้าก็แต่งใหม่ครับภายในก็แต่งใหม่ครับแล้วก็เพิ่มสีมีสีเทาให้เลือกด้วยครับรวมทั้งล้อแม็กลายใหม่ด้วยท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดและก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดให้คุณเลือกทดสอบเลือกซื้อเลือกขับได้เลยครับ